สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ และวันนี้เรามาต่อกันกับ Bendy Lone Wolf ตอนที่ 2 กันครับ ในตอนที่แล้วเราได้รู้เกี่ยวกับวิธีการเล่นเบื้องต้นของเกมนี้นะครับ แล้วก็ให้เราได้รู้ว่าเป้าหมายของเกมนี้มันจะให้เราทำอะไรยังไงกันแน่นะครับ โดยหลักๆแล้วเกมนี้นะครับ คือง่ายมากๆก็คือ เราเนี่ยต้องทำการ ตามหาชิ้นส่วนให้ครบนะครับ เอาชีวิตรอดในแต่ละพื้นที่นะครับ แล้วก็เอาชิ้นส่วนมาทำการมาประกอบในพื้นที่ต่างๆนะครับ เพื่อทำการ process ไปข้างหน้ามากขึ้นแล้วก็มากขึ้นเรื่อยๆนั่นเอง โดยเป้าหมายของวันนี้นะครับ ผมตั้งใจจะทำการเติมรูปตรงกำแพงนี้ให้ครบนะครับ พร้อมกันกับทำอีกอย่างหนึ่งด้วยก็คือ ถ้าเป็นไปได้นะต้องพูดไว้ก่อนว่าถ้าเป็นไปได้นะครับ ก็คือการเติมไฟให้ครบ 6 ดวงด้วยนะครับ ถ้าได้ก็จะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ ก็ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องลุยกันละนะครับ ก่อนอื่นขอเติมซุปก่อนนะฮะ สดชื่นคล่องคลอ ในตอนนี้เราจะยังไปที่สตูดิโอเหมือนเดิมนะครับ รอบนี้เราลงมาที่ชั้น 15 ว่ะ เฮ้ย อุ๊ย อะไรอ่ะ มีการหมุนด้วย ให้หมุนฟรีในแต่ละวันเหรอ ไหนลองดูซิ โชคไม่ดี โอเค ขอบคุณมาก ไม่ค่อยช่วยอะไรเราเท่าไหร่เลยนะฮะ ตรงนี้เราสามารถดูได้เหมือนเดิมนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรูปเดิมๆเนาะ น่าจะไม่มีอะไรนะครับ โอ้สวัสดีฮะ นี่เนี่ย เจ้าน้ำหมึก ตรงนี้ก็จะเป็น อ๋อ วิลสันครับ ก็คือตอนนี้วิลสันมาแล้วนะ เข้ามามีส่วนร่วมนะครับ ในโลกน้ำหมึกแห่งนี้แล้วตามที่ผม คาดเดาเอาไว้เลยนะฮะ แต่ว่าก่อนอื่น ผมคิดว่าเกมนี้ เราอาจจะต้องแบบจู๊กแนวแบบแนวกับ Dead by ไหม นี่คืออะไรอะ Elevator Button ว่ะ เอาแล้ว รอบนี้ผมต้องไม่พลาดครับ ถ้าพลาดนั้นผมอาจจะไม่ได้ไปชั้นอื่นต่อได้นะ โอเค อย่างเจ๋ง ทางตัน ว้าว ไม่โดนหรอกไอ้น้อง ฉะนั้นทาง อุ๊ย ไอ้เวรละ มันมาได้ยังไงวะเนี่ย เฮ้ย ได้เวลาจุก จุกใส่ไข่ จุกใส่ไข่ เป็นไง เป็นไง จุกใส่ไข่ จุกใส่ไข่ เฮ้ ผมเล่น Dead by มาเยอะอยู่นะฮะ ดังนั้น แค่นี้ไม่เป็นปัญหาสำหรับผมหรอก โอ้ย เกือบไปแล้ว ต้องคอยจำด้วยว่าเจนมันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับ แต่ก่อนอื่นขอไปกินน้ำซุปแป๊บ ไม่ได้เลย ไม่ได้เลยจริงๆ กินซุปก่อน คล่องคอเลยไหมล่ะเมื่อกี้นะครับ แหม่ เริ่มมาก็เอาเลยนะเบนดี้ ตั้งแต่หัววันเลยนะฮะ ไม่อยากจะเชื่อ จุด save อยู่ตรงนี้ โอเค ผมต้องจำเอาไว้อะนะครับ ยากด้วย ต้องจำไว้ในหัวเอาเองนะ ดูจากสภาพแล้ว ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ เมื่อกี้ มีปีศาจหนึ่งตัว แต่ก็ไม่ได้ นี่ไงล่ะ โอ๊ย เอา โดนตีไปหนึ่งที โอ้ย เก้าอี้โดนตีแหละ เบคอนซุปอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอ เยี่ยมเลยครับ แหม ไม่บอกตั้งแต่เมื่อวาน เอาล่ะทีนี้ เฮ้ย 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 โอเค มันมาเหรอ มันมาเหรอ มันมาจริงครับ เหมือนว่าเราต้องไปทางซ้ายมือแล้วนะตอนนี้นะครับ ผมว่าเบนดี้น่าจะไปแล้ว ไม่งั้น ถ้าไม่ไปเราอาจจะต้องจูกได้ เราอาจจะต้องจูกได้ save ก่อน save ในที่ปลอดภัยก่อนดีกว่า โอ้ มาจากด้านบนเหรอหรือยังไง โอ้ มา โอ้โห แล้วเราต้องไปหามันนะ ประเด็นคือเราต้องเดินตามมันไปอ่ะ ให้ตายเถอะ รู้สึกไม่ดีเลยแฮะ ด้านล่างมีซุปนะฮะ ตอนนี้ไม่ได้ต้องการซุปเลยเว้ย ต้องการ ทางรอดอ่ะ โอ้ยสวัสดีฮะ โอ้ย โดนตี2ทีแล้วว่ะ โอเค เบนดี้มาทางนี้ครับ ถ้าเช่นนั้นแล้ว ผมจะรีบกินซุป แล้ววิ่งขึ้นไปข้างบน ตัน ได้เลย แล้วของมันจะอยู่ที่ไหนอีกวันนี้ด้านล่างก็ตันนะฮะคุณผู้ชมใช่ไหม นี่อ่ะ ด้านล่างตัน เพราะเราไปมาแล้วนะครับ เนี่ย อุ้ยสวัสดีครับพี่ สวัสดีฮะ สวัสดีครับ ได้เวลาจุก ได้เวลาจุกแล้ว ได้เวลาจุกแล้วล่ะ ได้เวลาจุกแล้วล่ะ ฮ่าฮ่า ไม่ได้กินผมหรอก วุ้ย ไปบางทีก็ไปเลยก็ได้นะพี่นะ แม่มันเนี่ยมันอยู่แต่ที่เดิมอ่ะคือแบบมันบังคับให้เราต้อง ประทะ มันอยู่ไหนละตอนเนี้ย ขอกินซุปก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ดูเหมือนว่ามันจะวาร์ปหนีไปแล้วอ่ะคุณผู้ชม ของดีอย่างนี้ ได้ Safe House Scrap ครับมีข้อมูลให้อ่าน มีพยาบาลให้ใช้ ของดีเลยอ่ะ อันนี้อะไร เก็บได้นะครับ Gen Stick Found โอเคดีเลย อ่ะ วิลลี่แฟงแล้วฮะ เนี่ยความแปลกเริ่มขึ้นจากตรงนี้แหละ
Kind of spilled ink in that
อ๋ออันนี้เป็นเทปเดิมนะครับโอเค
He can call the
ไม่มีอะไรมาก
all he wants, but it used to be the employee coat closet.
อุ้ย มันอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหน
Puddle,
พี่ชาย
it kept moving this way and that way, like it had the smarts or something.
อุ้ยมันอยู่ด้านบนครับมันอยู่ด้านบน
Like this.
มันอยู่ด้านบน มันอยู่ด้านบนจ้า โอ้ my god อย่าเลี้ยวนะอย่าเลี้ยวลงมานะ เลี้ยวลงมานี่จบเลยนะ โอเคมันไปแล้วครับ โหด่านนี้ทางมันลึกมากๆเลยฮะ คือแบบ คิดไม่ออกว่าจะกลับยังไงเลยอะ แล้วของทุกอย่างมันอยู่ตรงนี้นะ ชิบหายแล้วครับ โอเค สถานการณ์ไม่ดีมากๆเลยว่ะ ผมว่าเราต้องล่อมาคือเราจะล่อมันมาแอบตรงนี้แล้วให้มันเดินแล้วเราก็รีบวิ่งออกไปเลยนะครับ แบบนั้นได้ไหมวะ น่าจะเป็นเรื่องดีมั้ง หรือไม่เราก็จุกตรงนี้เอา ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะครับประเด็นคือผมไม่มั่นใจทางกลับด้วยสิ ผมจำทางกลับไม่ได้นะครับ อุ้ย พี่ชายมีเหมือนจะมาใช่ไหมล่อมันมาเลยแล้วกันครับ ถ้าขนาดนี้แล้วก็ล่อมันมาเลยแล้วกันนะ ไปครับวิ่งครับ วิ่งครับผม ทางนี้ทางนี้ ซ่อนจ้ะ ฮู้ โอเค น่าจะยังไม่มีอะไรครับ เราน่าจะยังรอดอยู่ แต่ตอนนี้ ที่สำคัญกว่านั้นนะก็คือ เราสามารถไปทางต่อไปได้แล้วนะครับ เอ๊ะแล้วทำไมมันกลับอ่ะ คือ อันนี้คือ huge progress มากๆนะถ้าเราพลาดคือพลาดเลยนะ มา ผมต้องลองเสี่ยงว่ะผมต้องจุกใส่ไข่ครับ ผมจุกใส่ไข่ครับ มาดิมาดิ มาดิมาดิเออไป ไป เร็วกว่านี้ ไป ขึ้นขึ้นขึ้น โอเคทางนี้ทางนี้สวยสวยกำลังไปได้ดีกำลังไปได้ดีกำลังไปได้ดี ด้านบนด้านบนด้านบน โอเคโอเคกลับครับผม ฮ่าฮ่าไม่ได้กินผมหรอก โอ้ใจเต้น ใช้ได้อยู่คุณผู้ชมเอ๋ย โอเค ได้นะครับเยี่ยมไปเลยว่ะตอนนี้เดี๋ยวขอเช็ค progress เพิ่มเติม ก่อนละกันนะฮะเราได้มาเยอะอยู่แหละนะครับ เราได้มา2ชิ้นนะฮะแต่ว่าหลักๆแล้วอ่ะผมได้ปุ่ม ของลิฟต์เพิ่มนะครับดังนั้นเราสามารถไปยัง โซนอื่นบ้างได้แล้วนะ และนั่นแหละของดีครับ ดูซิว่าเราจะได้เจอ สิ่งที่น่าสนใจหรือไม่นะฮะ โอเค Artist Race ครับมา ได้ไปพื้นที่ใหม่แล้วเว้ย ดูซิว่าจะไปโผล่ที่ตรงไหน ห้องพักของเรา นักเขียนนะครับชั้น58โอ้โหมีหลายทางให้ไปแฮะ เราไปขวาก่อนละกันนะจ๊ะ อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยรอบนี้เป็นคนแฮะ นี่นะโอ้ยโอ้โหเจ็บซะด้วยเจ็บซะด้วย Padlock key found ครับ เจอกุญแจแล้วว่ะ ชิบหายแล้วผมต้องหาเลือดด้วยนะฮะ นี่คืออะไรโว้ what the hell อ้าวเหมือนจะไม่ถูกนะครับอันนี้ อ๋อโอเค คือเราต้องรอนะครับนี่ไงเราได้ฟิวส์แล้วนะฮะ โอ๊ย เดินเฉียงเฉียดมาหน่อยก็ไม่ได้ ให้ตายเถอะ ชิบหายแล้วผมต้องหาเลือดไม่งั้น โดนอีกทีผมน่าจะสิ้นนะครับ แล้ว Bendy ก็มาอีก แม่มันหาเรื่องให้เราได้เสมอเหมือนว่าจะอยู่ด้านล่างนะครับโอเค ถ้าอยู่ด้านล่างก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรหรอกนะ ปัญหาของผมตอนนี้คือเลือดนะครับ โอเคเรากินผมรู้สึกว่ามันมาแถวนี้แล้วล่ะนะครับ ฉะนั้นอันตราย อันตรายเกินไป เรามาทางนี้ดีกว่า ตรงนี้คืออะไรเอ่ยอ๋อเหมือนเดิมครับ โอเคไม่มี เหมือนกัน ข้อความครับ Norman Poke ครับ เอาจริงๆอดคิดไม่ได้เลยว่าฉันเนี่ยไม่ได้เป็นคนเดียวที่ต้องอยู่ใน projection booth แบบนี้ บางคืนมันโคตรจะมืดเลยแต่ว่ามันมีตอนหนึ่งที่ทำให้ฉันเนี่ยเกือบจะบ้าเลย ทุกๆคืนในตอนที่ฉันไปเอาเสื้อโค้ทนะ ฉันได้ยินเสียงต่ำๆดังขึ้นมาจากชั้นนี้สักวันหนึ่งนะถ้าได้ไฟฉายแล้วก็ เดี๋ยวฉันจะไปดูให้ได้เลยว่าใครเนี่ยทำให้ฉันรู้สึกบ้าขนาดนี้ ต้องรีบไปแล้วครับต้องรีบอ่านเพราะว่า Bendy มาแล้วฮะโอ้โห มาได้ถูกที่ถูกเวลามากๆมาตอนไหนไม่มามาตอนอ่าน ทุกทีเลยเว้ย ทางตันครับ ผมว่าผมชะตาขาดตรงนี้แหละ ชะตาขาดแน่ๆเลยว่ะ แย่แล้วแย่แล้วคุณผู้ชมเอ้ย ของจริงครับ ขออย่าให้มันมาตรงนี้ก็พอถ้าอย่างนั้นอ่ะ มันจะมาไหม ไม่มาเนาะ คือถ้ามานี่คือจบเลยครับ มาแล้วครับ ไอชิบหาย โอ้ยอย่านะ อย่านะ โอเค ผมคิดว่ามันน่าจะ ไปแล้วหรือเปล่านะ โอ้ใจไม่ดีเลยครับ เราได้ของเยอะด้วยนะฮะ แต่ประเด็นคือตอนนี้เลือดไม่มีเว้ย อะไรก็ไม่รู้ไม่ได้ด้วย ตรงนี้ไปได้สองทางนะครับทางนี้น่าจะเป็นกับดักนะ นั่นไงล่ะ ปล่อยหมึกร้อนๆนะครับ โอเคหายไปละหายไปละ ตัว Bendy น่าจะหายไปแล้วครับ แต่อยู่ไหนไม่รู้ เฮ้ยอย่าพึ่งดิ เฮ้ย มา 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 มาดิ กันตี กันตีสวย ลืมไปว่าเราสามารถกันได้นะครับ ผมก็ลืมไปเลยอ่ะเพิ่งมานึกได้เมื่อกี้นี้ ทางนี้มีซุปนะฮะ ประเด็นคือผมจำไม่ได้รู้แต่ว่าเราต้องไปทางขวามือ แถวๆนั้นละมั้งนะครับ นี่เนี่ย ได้สลักอีกแล้วนะครับ โอเค พื้นที่พักผ่อนมันไม่ค่อยจะ ผ่อนคลายใจยังไงก็ไม่รู้เนาะ ทำไมมันดูลำบากลำบากชีวิต มันผ่อนคลายยังไงวะเนี่ย ไม่มีอะไรเลยฮะ ตอนนี้เหลืออีก2ชิ้นนะครับเอ้ย3ชิ้นสิ ซึ่งน่าจะอยู่อีกทางหนึ่งเลยนะ เพราะทางนี้เราน่าจะสำรวจครบหมดแล้วนะครับ ไม่มี ตรงนี้เอาไว้หาฟิลเนาะ ตรงนี้มีไหม ตรงนี้เราเปิดไปแล้ว No Man คนนี้ No Man อ่านไปแล้วนะครับ โอ้โอ ไม่ใช่เวลาไหมเนี่ย มันใช่เวลาหรือเปล่าพี่ชาย มาได้ตรงเวลาเป๊ะ ขึ้นไปข้างบนเนาะ ถ้างั้นก็ทาเอ้ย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  โอ้มีการเดินกลับ แม่ รู้ได้ไงอ่ะ เดี๋ยวรอก่อนเลยนะครับ รอยาวๆไป อ๋อ ตอนแรกนึกว่าออร่ามันคือแบบว่าอยู่ชั้นล่างหรืออะไรงี้นะ ความจริงไม่ใช่นะ มันคือออร่าแบบ ออร่าทะลุเฉยๆอะ ตรงนี้เราน่าจะไปมาแล้วนะครับ โอเค เหลือทางหลักละ ตอนนี้ ซึ่งทางหลักตอนนี้มันกำลังเฝ้าอยู่นะครับ ใช่ไหม อุ๊ย นั่นไง นั่นไง ชิบหายละ ชิบหายละ ซ่อนก่อนเลยแล้วกันนะครับ โอ้ย ประเด็นคือไอ้เจ้าแบบ น้ำหมึกไอ้พวกนั้นก็ไม่เจอนะเบนดี้อ่ะนะครับ มีแต่เราเนี่ยที่เจอ ไอ้ชิปหวย เฮ้ยมีใครมาเปิดเพลงลาลาบายแถวนี้วะ ลาลาบาย เรียนกูได้ มีอะไรไหมไม่มีโอเค ทุกครั้งที่เกมมันกระตุกแบบนี้นะครับ ให้รู้ได้เลยว่า มันย้ายที่นะครับ ไอ้เจ้าเบนดี้อ่ะ ไอชิบหายแล้วทางนี้ทางตัน เปิดสิบ โอ้ อะไรอ่ะ เหมือนว่าจะเจอ favorite bone ครับ ก็คือ มันทำให้เรา เพิ่มสปีดในการเดินปะแนวๆนั้นไหม เจอกระดูกอันโปรด คาบอยู่ในปากเนี่ยตอนนี้นะครับ <laughs> โอเค เป็นเสียงเพลงลาลาบายจริงด้วยฮะ ไม่มีอะไรเลยครับ โอ้ my god ต้องรีบละต้องรีบละผมว่านะ ไม่มีว่ะ ไม่มีครับเดี๋ยวชิ้นสุดท้ายอยู่ไหนวะช้อนอะ เหมือนผมจะหาช้อนไม่เจอ หรือว่ามีชั้นล่างอีก นั่นไงมีด้านล่างอีก มาอีกแล้วอีเวนี่ มาดิ มาดิ เออ โอเคเรารีบไปดีกว่าครับตอนนี้เราของแบบ ของครบมากๆนั่นไงชิบหายแล้ว เครียดเลย อย่างนี้เครียดเลย โอเค ต้องเช็คก่อนว่ามันจะมาจากทางไหนอะนะฮะ แล้วดูจากสภาพเราจะซ่อนไม่ได้อีกแล้วด้วยนะตอนนี้นะครับ ถ้าเราหยิบของชิ้นสุดท้ายแล้วอะ มา มันมาทางไหนมันมาทางไหนก่อน ซ้ายหรือขวา มันมาทางขวา ใช่ไหม เห็นแล้วว่ามันจะมาครับ มาทางขวาซ้ายครับซ้าย ซ้ายเราอ้อมครับ เราอ้อมครับ ไปแล้วครับ easy เว้ย เฮ้ย สวย เยี่ยมมากทุกคน เยี่ยม โอ้ย โอเคเราได้ไอ้กระดูกข้ามมาด้วยนะครับ ซึ่งถือว่าดีเลยนะฮะ มันเหมือนเป็นการเพิ่มแบบว่าเป็น permanent boost เนี่ยประมาณนั้นเลยนะฮะ ตอนนี้เราได้อะไรเพิ่มไหม อ๋อดูเหมือนว่า โอเคเข้าใจแล้วคือเราต้องไป เมื่อกี้เราไป Artist Race นะครับมันเลยทำให้เราได้ฟิว โอ๊ยอะไรวะเนี่ย นี่ไงครับเนี่ยคือเราได้ฟิวมาหนึ่งอันแล้ว แต่ถ้าเราอยากได้ไอ้พวกรูปภาพนะครับเราต้องไปพื้นที่แรกก่อนโอเคเข้าใจละถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะไปพื้นที่แรกก่อนอีกสักรอบหนึ่งนะฮะ ซึ่งในจุดนี้ผมขอ skip ไปละกันเนาะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่มันซ้ำละดังนั้นเดี๋ยว ถ้ามันมีอะไรที่มันน่าสนใจหรือว่าเจอครบแล้วอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนึงละกันนะครับ นี่ไงเราได้ scrap มาอันหนึ่งแล้วครับเหลือชิ้นเดียวนะ ฉะนั้นผมไม่ skip แล้วละกันนะครับ <laughs> ตอนแรกคิดว่าจะ skip นะฮะ แต่ไม่ โอเคเท่าไหร่ ไม่โอเคเท่าไหร่แบบนี้มันอาจจะหมายถึงชีวิตของเราได้นะฮะ เราต้องรีบวิ่งแล้วล่ะนะครับ ไม่รู้ที่ซ่อนด้วยไงประเด็นอะ ชิบหายละ ที่ซ่อนอยู่ไหนก่อน ไม่ใช่เวลาตอนนี้ ที่ซ่อน โอ้จีจี จีจี จีจี แรงหมดอีกโอ้ยอมครับไปมอบ นี่ครับคุณผู้ชมครับไอ้เจ้าสลักที่เราถามมาตลอดว่ามันเอาไปทำอะไรกันแน่นะครับคือมันเอามาหมุนกงล้อนะครับ ประมาณนั้น ก็ถือว่าดีนะ เราจะได้เอามาแบบประเด็นก็คือมันอาจจะแบบแบดลักจนไปถึงแพ้ได้เลยนะฮะ บ้าปะเนี่ย บ้าปะเนี่ย แจ็คพอตแตกมากๆเลย แจ็คพอตแตกมากๆเลย อย่ามายุ่งดิ อย่ามายุ่งดิ อุ๊ย อะไรวะน่ะอ๋อสัตว์ประหลาดเฉยๆ มันจะมาทางไหน มันจะมาทางไหนไอ้เจ้าโอ้พี่ชาย ว่าแล้วเชียวต้องมาทางนี้ แต่ผมเตรียมการเอาไว้แล้วผิดทางตัน โอเคได้มาชิ้นหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ผมเล่นใหม่ประมาณ 2-3 รอบแล้วเนื่องจากว่า ตายรัวๆเลยฮะคือแบบบางรันนี่คือเขาแบบจัด แมปได้แบบโอ้โห น่าเกลียดมากอ่ะแบบไม่มีที่ให้หลบเลยอะไรเงี้ยนะครับ ใจร้ายมาก อันนี้ก็น่าจะไม่ต่างกันเท่าไหร่ ใช่ครับ สวัสดีเพ่ มาเด อ้าวแล้วก็เดินอ้าว โอเค อย่างนั้นก็ได้ครับ <laughs> อะไรวะ โอเคงั้นผมไปทางนี้แล้วกันนะพี่นะ แม่ ไอ้จึ๊บไอ้จึ๊บสวย สลัก เจนสติ๊ก สลัก โอเคไม่มีอะไรเลยตรงนี้ นี่ไง ขอได้ไหมโอ้ย ขอหน่อยเถอะขอสักอันนึง scrap อ่ะ อีกแค่อันเดียวเท่านั้นผมก็จะได้ครบแล้วนั่นแหละ สวยมากสวยงามมากครับ
Can't help but feel that I'm not the only one in my protection booth sometimes.
อันนี้เหมือนเดิม โอเค
Get mighty dark sometimes.
ชิบหายแล้วครับ
But here's the part that really makes my mind swim.
ชิบหาย แล้วครับ ตรงนี้ไม่มีทาง ฮะ
Every night, just as I'm picking up my coat, there's a deep
ต้องจุก ว่ะ งั้นเดี๋ยวผมต้องหาที่จุกที่ดีกว่านี้หน่อย โอเคเรามาที่จุกที่ดีกว่านี้แล้ว แต่มันก็ยังไม่โผล่มา ฉะนั้นเราก็จะผ่านไปได้ อย่างไม่ยากเย็น แสนเข็ญ โอเคเราจะลงไปด้านล่างตามเบนดี้เลยแล้วกันนะ เบนดี้จ๋าผมมาแล้วอะไรกันนักกันหนาเนี่ย มีอีกไหม มีอีก โอเคตรงนี้มีเบคอน เอ๊ะ มันมาใช่ไหม มันมาจากทางไหนล่ะนี่ มันมาจากทางไหนล่ะนี่ ชิเฮเลย มันมาจากทางไหน มันมาจากทางไหน โว้ย เจอได้ยังไงวะเจอได้ยังไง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  ไม่เข้าใจ ทำไมถึงเจอเรา ซ่อนครับ โอ้ย ลงไปเลยนะ เยี่ยมมาก ลงไปแล้วครับ งั้นเราก็จะผมจะทำการ mark ไว้นะ mark ไว้อย่างนี้เลยนะครับ โอเคจะได้รู้ว่าที่ซ่อนอยู่ตรงไหนเว้ย ประมาณนี้ประมาณนี้เราจะได้รู้ครับ เมื่อกี้เหมือนว่ามันจะเห็นทะลุนะไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน แต่ไม่เป็นไรครับเราเข้าใจได้ฮะ เบนดี้เขาเป็นเทพ พอพูดถึงเรื่องเทพเนี่ยคืออันนี้ผมไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะแต่ว่าเหมือนเขาตั้งใจให้อิงดีมอนเนี่ยเป็นตัวละครที่จัดการไม่ได้ครับแบบเป็นเทพเลยอ่ะคือถึงแม้ว่าเราจะมีพลังมากมายแค่ไหนเราก็ไม่สามารถกำจัดมันได้อะไรทำนองนี้แล้วก็เจอหนึ่งโอ้โหสองอันอุ๊ยด้านล่างมีอีกอันนึงครับแสดงว่าครบแล้ว ชิบหายละ ชิบหายละ ต้องเอาครับ โอเค มันจะต้องมาทางไหน โอเค อ้อมดิอ้อมดิไม่ได้กินผมหรอกเฮ้ย มา มาเว้ย ไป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  โอ้ย หลอดแล้ว ในที่สุด โอ้ กว่าจะรอดได้ครับตอนนี้เราได้ รูปภาพครบแล้วใช่ไหม ไหนขอเช็ค นี่ไงล่ะ ครบแล้วครับ แล้วเรื่องราวก็จะสานต่อ
Suddenly,
ทันใดนั้น
Boris saw a glimpse of the man he used to be.
boris ได้เห็นเสี้ยวหนึ่ง ของคนที่เขาเคยเป็น บัดดี้ครับ
And then it was gone.
หลังจากนั้นมันก็หายไป เอ๊ะยังไงอ่ะ อันนี้งงแฮะ คืออันนี้คือคนที่เป็น boris มาก่อนแหละครับ ใช่ไหมน่าจะอย่างนั้นฮะ โอเค งั้นก็ น่าจะประมาณนี้ปะสำหรับ part ที่ 2 ครับ เราได้อะไรมาเพิ่มเติมเล็กน้อยก็ถือว่าเรา progress ไปในระดับหนึ่งแล้วครับเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปยัง Artist Race กันละ คือแบบไปแบบจริงจังนะครับก็คือเราจะทำการเก็บฟิวให้ครบและเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามันจะมีอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะครับ เนี่ยอันเนี้ยเราจะเก็บให้ครบเลยนะฮะแล้วเดี๋ยวก็จะมุ่งหน้าลงไปหาของ อีกมากมายเลยถ้างั้นสำหรับวันนี้ครับสำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับผม